สวัสดีครับคุณทุกท่านผมก็จะมาเล่น อาร์วีนะครับ
สวัสดีครับยินดีทุกท่านวันนี้ผมก็จะมาเล่น
ผมก็มากับสมุนผมนะครับ เออ
ผมก็มากับลูกพี่ผมนะครับทั้งสองตัวด้วยกันนะ มีหมากับแมวนะครับแล้วก็ควายตัวนึงครับ
มากดเลยกดเลย กดเชลโลก่อน
ควายก็คือผมนะครับ
กดไม่ได้ครับ
เออ
เอาเชลโลก่อนครับ
เอา กดปึ๊บ
โอเคเรามีลิงกับช้างมาแล้วต่อ
ไม่เล่นแล้วเข้ามาหาพ่อมึงไอ้สัตว์
โอเคเรามีลิงนะครับกับช้างนะครับโอ้โห
โอเคครับก็กดเลยนะครับ
แก๊งอนิมอลนะครับแก๊งสัตว์นะครับ
เดี๋ยวมันมีความเปลี่ยนแปลงเรื่อง
แก๊งสัตว์นี้ แก๊งสัตว์สนามโอ้โห โอ้โห ใครมันเล่นป่าวะ แน่ ไปบนก็ได้วะอ่ะ เล่นบน
จะเล่นป่าไหม มาดิเล่น
ไม่
support ฮะ
ไม่เอาไม่เอา เล่นป่าแล้วขี้เกียจ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายแบ่ง
มีมีป่าสอง แบนตัวดีๆหน่อย แบนโพเลนนี่ นี่ต่อเล่นไหน ต่อน้องเรียนไทยตี
ดูแบบเลย
เออเล่นแล้ว อะไรไอ้ที่มันไม่แบน
เออนะเบน
ข้างบนมีครับ
เอาเบนเบนละ
เอา
เรือมังกรเรือมังกรมา
เอา เอ้ยเดี๋ยวแป๊บนะทุกคนแม่โทรมา
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
มันโต๊ะเนี่ย มันโต๊ะนี้ดีนะ
โอ้ โอ้
มันเล่นอะไรนะ
โอ้ เล่นบนดิ
มันเล่นซิวเหรอ
ถึงตามคุณเลือกแล้ว
เล่นอาเลน
โซโล่
มีสองตัว
เฮ้ยเล่นโซโล
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่าย
่
มีสองตัว
เลือก
เต่าเล่นป่าไม่ใช่เหรอ
ตัวหลังตัวป่าวะ
เพื่ออะไอ้
ไม่ได้ป่าเล่นบน
เอ้ามานาป่าฝั่ง มานาป่า
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
อ่าเมื่อกี้แม่ผมโทรมานะครับเดี๋ยวแป๊บนะทุกคน
เออสานิตป่า
ฮัลโหลแม่อยู่บ้านป้าต่อเนี่ย บ้านป้าต่อ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
โอเคแค่นี้แหละ แค่นี้แหละ เออ
ไหวไหมเนาะ ไหวอ่ะสิ
ไหวอยู่ไหวอยู่
โอเคทุกคนเราเราก็คุยกับ
เออ เมื่อ
คุณแม่จูซี่นะครับเสร็จแล้ว
เมื่อ เมื่อเมื่อบอกไอ้ตัวที่ดีๆได้ตัวใหม่
มาแบงต่อ
อืมได้ได้
เดี๋ยวเจอโตโร่แน่
มันมีสมุนไหม
เออ แค่คนนึงแพ้ก็โง่ไม่กลัวมันหยัง
อืม แค่แค่คนกระจกกระจกอะ เอาอะไรอ่ะ
เหลืออีกสิบวินาที
โอ้พ่อแม่โทรมาทำไมวะ
เกมบั๊กนะครับเกมบั๊ก
โอ้ ที่จะโทรมาหาผีอะไรวะ
เกมบั๊กนะครับเกมบั๊ก
เหี้ย โทรมาทำไมอ่ะ โอ้ โทรมา เช็ดแม่ง
เล่นกำลังเล่นใหม่สองตัวให้ฟัง
โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคลิปคลิปนี้คลิปนี้ไม่ลง
ไม่ได้คลิปนี้ไม่ลง
คลิปนี้ไม่ลงเออ
เฮ้ย
หยุดนะ
ลิงระวังลิง
เออ
มา มาครับก็เริ่มเกมเรียบร้อยมาครับมา
อ่ะไหนบอกว่าไม่ลงวะ
ลงเมื่อกี้ตัดต่อเฉย ตัดคลิปตัดคลิป
โตโร่โตโร่
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
มาครับมามา
ไอคลิปนี้ไม่ลงนะ
เอาเล่นเร็วเล่นรีบขึ้นไป
อันนี้เลยนะ
โอเคไม่ลงไม่ลงไม่ลง
นี่เลยนะเพราะว่าแม่โทรมานะ
โมคะโมคะ
โมคะโมคะคลิปไม่ชิดเลยโมคะโมคะ
ได้ได้ได้โมคะโมคะโอเคโมคะโมคะโมคะ
เออโมคะโมคะเออ เออ โอ้ยเชี่ยเน็ตไม่ดี
สามสิบเปอร์เซ็นต์
ไอ้สัส
เออไปไปทำนะ
โอ้ยเน็ตไม่ดีเดี๋ยวเดี๋ยว คุณก็ไปไกล โอ้โห
มันมามันมามันมา
เก่ง ดันพยายามเลนก่อน
เราไปช่วย
มันมามันมา
อัดคลิปอยู่เหรอ
อัดอยู่มา
ไม่ต้องลงโมคะโมคะ
ไม่ต้องลงก็อัดไว้
เอออัด
มามา
อัดไปเถอะอัดนั้น นะนะ ไม่ลงไม่ลง ไม่ลงหาย ไม่ลงนะ ไม่ลงนะไม่ลงนะไม่ลงไม่ลงนะ
จะตามอยู่ให้
ไม่ลงก็ได้ไม่ลงก็ได้โอเคไม่ลงไม่ลงไม่ลง
ไม่ลงไม่ลงหยุดคลิปเลยไหม หยุดคลิปเลยไหมหยุดคลิปเลยไหม
ขออัดมา
มาดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อยโอ้ หนีเขาป้อมอ่ะเขาแตกดูดิ ดูไว้นะทุกคนดูไว้นะ ไม่หนีกวนมาเลยนะเอเอเอพวกเอพวกนี้นะ
ไม่กล้าออกมาวะ
โอ้ยมาช่วยอ่ะ เอ้ป่าเราอยู่ไหนอ่ะป่าเราอยู่ไหนมาช่วยตรงกลางหน่อย
ไม่กล้าออกมา
เ
ดู ตายตายป่าตาย
ใจเย็นใจเย็น
ป่าตายแล้ว เอ้ยป่า เอ้ยป่าเหลือเลือดตั้ง เหลือเลือดตั้งเยอะสู้มันไม่ไหว ไอ้เหี้ย มาดิวะ โอ้ สั่งดีดอกเกดิอะ
โอ้ย โอ้ยน้องมากูโอ้แม่งกูตายกันแม่งเฮ้ยไอสัตว์
ยังโดนอีกดอกเกโอ้ โดนอีกดอกเกสองรอบ ไม่ พระอินนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะโทรไปฟ้องให้สวน
มามา
กูจะไปฟ้องมันเพิ่งให้มันขย้ำหน้ามึงไอ้ เดี๋ยวต้องไปเริ่มใหม่เลยไอ้สัส
มึงจะเรียกอะไรมาหนาวะ
คนเลี้ยงแค่โอ้
โอ้โหกูตายได้ไงวะแม่งกูโดนอะไรตายวะไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย ต้องต้องหาแม่ง
ลิงลิง
ไม่ต้องมาบอกเลยโดนดีตกเกมนี้ ไอ้เห็นน้องน้องน้องเกิดยัง น้องอยู่ไหนวะไอ้เหี้ย บอทบอทเล่นให้ด้วย
อยู่
น้อง เอ เอฟ เค
ใช่ เอ เอฟ เค
โอ้โหไอ้เคน น้องโดนลุมแล้ว ไอ้น้องโดนลุมช่วยด้วยไปช่วยหน่อย ไปช่วยตัวหน่อยดิกลับมาแล้วนี่
โอ้โหแล้วกูอัดแม่งค้างตลอด
โอ้โห โอ้ตายไปหนึ่งเลยพี่ ตกมาหาแม่ไม่หยังสายเลือด ไอ้เลือดที่ด่านี่ เอ้ยใครก็ได้ช่วยบนนี้ไม่ไหวไม่ไหวแล้ว มาด่ามาด่ามาช่วยตัวมา ใครมาช่วยอ่ะ
โหเน็ตไม่ดี
อีปินปิ๊บ
ตอนเน็ตไม่ดีเลยอะ ตีป้อมเลยเพื่อนตีป้อมเลย
ตายเชื่อมา ไอ้ที่นั่นเลย
ไป
ตายไปที่ ไม่
โอ้
ตาย
ใครก็ได้มาช่วยแล้ว เฮ้ย
มันโดนต้องการโดนคนนี้
โอ้ช่วยป้อมมาก่อนมาสู้มันไม่ได้มันมันระยะไกล
อืม
มันเอาอย่างเดียวเลยหนอง โอ้ยมันอยากหนีมันอยากหนีมันอยากทำเก่งนักหนาเนี่ย มันว้าได้ไงอ่ะ
โอ้โหค้างอีกอะแม่งเอ้ยเก้าเก้าเก้าไอสัตว์
ตัวไหนวะมันว้าไปด้วยไอ้สัส
โอ้ตายแล้ว
ตัวหางมัน
เน็ตแม่งค้างว่ะไอ้เหี้ย
อ่าพระต่อมันมาแล้วข้ามาโม่
ไหน
อีบอกฮะนี่
ไม่รู้บอกมัน
ไอสัตว์เน็ตแม่งค้าง
จะฆ่ากู
An ally has been defeated.
อื ม
Your tower has been destroyed.
ตู้ ตู้
Your tower has been
เหี้ยเน็ตค้างไอ้สัส
ไกลก่อน
destroyed.
งานก็ตายอยู่แล้ว
An ally has been defeated.
พวกมึงจะแรงขนาดนั้นนะ
เอ๊ะต่อระยะไกลระยะไกลเล่นดีๆหน่อย
เน็ตไม่ดีเลยว่ะ
ระยะไกล
An ally has been defeated.
ก็ต่อเล่นระยะไกลเลย ไม่ใช่หรอกก็ต่อเล่น
อืม เขาก็ต่อยกันหมดเลย
มันพูดแรงเลยที่เนี่ย
Your tower has been destroyed.
หืมว้าไปด้วย ต่อกลาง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 จะกลายเป็นขี้แล้ว ก็ต่อกลางกลางใกล้จะกลายเป็นขี้แล้วอ่ะ
Your tower has been destroyed.
ตัวของข้าไม่ได้ศัตรูว่าใครก็ได้สู้ด้วย ไอ้ปืนกลยิงใส่หน้าเลย
นอนนอนนอน เย้ยแม่งเน็ตไม่ดีอีกอะ
โอ้
Enemy
มี
โอ้
ultimate.
รถหยุด
ยเชี่ยพวกเกือบตาย
รถหยุดเข้านี่โดนอยู่
โอ้ทางล่างกับมานี่
อืม
ไอ้ตัวม่วงนี่เจ็บมาก
อืม
ไม่รู้ว่าเราเข้าบ้านดีกว่าปล่อยให้มันให้มันเลย เราแค่ฆ่ามันทีเดียวรวดเดียว
อืมฟัง
โอ้ยมันเล่นกัน
มาเฮ้ยนี่เลยสองตัวไหวไหม
ไม่ได้
Tower has been destroyed.
สามสี่หัวแล้ว
เดี๋ยว
Enemy onslaught.
ไม่ไหวแล้วมันมา
An ally has been defeated.
โอ้เน็ตกู
ทำดีอยู่ ปัดหินอ่ะ
เออ เอ้ยดันล่างไป
ตาย
ปกป้องบ้านหน่อย บ้านผมแก ดันเดี๋ยวบนเลยวะ
นี่จะขออ้อยผมเหมือนกัน
เน็ตไม่ค่อยดีเลยวะเอ้ย
มีตัวกลางเนี่ยกลางเนี่ยนะคิดนี้
โอ้เน็ตไปดีเน็ตไปดีเน็ตไปดี
โอ้
โอ้ยเน็ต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  โอ้โหเน็ตกูไม่ดีแม่งค้างอีกแล้วแม่งเอ้ย
Triple kill.
ก็ทำไม
ไม่ได้เน็ตเน็ตไปดีอ่ะโอ้ย
โอ้โห
มึงจบกูเถอะแม่ง
เดียว
มึงจบกูเลย
แพ้กูเถอะกดแพ้เถอะ
Tower has been destroyed.
ยอมแพ้เถ แม่ง
ไอ้เจ๊ฆ่ามึงไอ้ ไอ้เน็ตหลุดนะ ตัด เอาคลิปเอาคลิปทิ้งเลย
รู้ละ คลิป
ตัดคลิปเลยตัดคลิปเลยอย่าลบเลยอย่าลบเลยใช่ไหมไอ้
ได้ได้
ออกไปดิ อินเอาเอานี่ออกไปจากเครื่องยังไงเนี่ย เอาเอาออกไปดิ โอ้
สามี
แม่ง
สามี
พอพอพอเลิกเลิกเลิก